แล้วครับเปิดหน้าก่อนครับ คนเราคนเดิมครับ น้ำหนักสวยครับ
โชว์หน้ามาเลยครับ โอ้ยใหญ่ครับใหญ่
อุ้ยสวย โอ้สวย
ใหญ่ครับใจเย็นนะพี่ เดี๋ยวตะกุกตะเข่งเขาไม่ได้เอามา
ไม่เอามาครับวันนี้งานเข้าครับ เอา นายเอ็ม ของเหลือคมจะเข้าไปโอ้เต็มคำเลยเว้ย โอ้โห ดีทีสิบเต็มคำครับ แต่จะหลุดยากครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห
ครับความปลอดภัยขอปลดตะขอก่อน
กดเลยครับกดเลย
อันตราย ที่ขึ้นในกล่องใช่ไหม
ในกล่องผมอะ
สู้เฉย อ่ะให้ดูก่อนนะครับ
ใหญ่ครับใหญ่ไปสวย
อ่าโอเคครับเดี๋ยว ขึ้นอยู่